หลายคนคงเจอกับปัญหาที่แก้ไม่ตกเหล่านี้ ใบหน้าหมองคล้ำ แห้งกร้าน มีริ้วรอย มีจุดด่างดำ มีสิว หลายคนทำหลายวิธีเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว เสียเงิน เสียเวลา จะดีไหมที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆสักตัวที่ช่วยเรื่องของปัญหาสิว ฝ้า กระ ความหมองคล้ำ จุดด่างดำ และทำให้คุณขาวกระจ่างใส ลดเลือนริ้วรอยได้อย่างจริงจังภายใน สิบห้า นาที ขอเชิญทุกท่านพบกับสินค้าระดับพรีเมียมจากบริษัท Starsunshine sunmask แผ่นมาส์กหน้าที่ช่วยให้คุณขาวกระจ่างใสใน สิบห้า นาที ที่สะดวก ง่าย รวดเร็ว และเป็นตัวช่วยที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปัจจุบัน เพราะด้วยเอกสิทธิ์ใน sunmask นั้น มีส่วนประกอบของเซลล์ต้นกำเนิดแอปเปิลหรือแอปเปิลสเต็มเซลล์เป็นแอปเปิลสายพันธุ์พิเศษกว่าแอปเปิลปกติทั่วไป เพราะจากการค้นพบของนักวิทยาศาสตร์พบว่าแอปเปิลสเต็มเซลล์นี้มีสารหล่อเลี้ยงอยู่เยอะมาก ทำให้แอปเปิลเหี่ยวหรือเน่าเปื่อยช้ากว่าแอปเปิลสายพันธุ์ปกติ พอจับมาทำเป็นส่วนผสมใน sunmask จึงเข้าไปบำรุงและฟื้นฟูเซลล์ผิวหนังของเราให้ขาวกระจ่างใส ลดเลือนริ้วรอยร่องลึกให้ตื้นขึ้นจนสังเกตได้ ช่วยผลิตเซลล์ใหม่และทดแทนเซลล์ที่ถูกทำลายในแบบเซลล์ซ่อมเซลล์ ฟื้นฟูและชะลอการเสื่อมของเซลล์ผิว ทำให้ผิวหน้าเนียนและตึงกระชับ นุ่มชุ่มชื้น และขาวกระจ่างใสอย่างรู้สึกได้ใน สิบห้า นาทีซึ่งสเต็มเซลล์นี้ได้รับการการันตีด้วยรางวัล European Cosmetic Innovation Prize สองพันแปด ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีที่สุด และนอกจากนี้ sunmask ยังมีการใช้งานที่ง่าย สะดวกมากๆ เพราะด้วยเทคโนโลยี Bio Cellulose Mask ช่วยให้ sunmask แนบสนิทกับผิวหน้า ด้วยเส้นใยขนาดนาโนที่เล็กกว่า และเก็บน้ำและสารออกฤทธิ์ได้มากกว่ามาร์คทั่วไปถึง สามร้อย เท่า จึงซึมสู่ผิวได้มากกว่า จึงเห็นผลเร็ว เพราะแทรกซึมลงสู่ผิวได้ลึกกว่ามาร์คทั่วไปถึง ห้าสิบสาม เท่า จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมาร์คหน้าด้วย sunmask เพียง สิบห้า นาที หน้าถึงขาวกระจ่างใส เด้งชุ่มชื่น ซึ่งถ้าจะเรียกว่าแผ่นมาร์คหน้าชนิดเจลนี้เป็นวิธีที่เลิศและดีที่สุดในตอนนี้ก็คงไม่ผิด ทำให้ลืมความยุ่งยากแบบเก่าไปได้เลย ส่วนขั้นตอนในการใช้นั้นก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เพียงไม่กี่ขั้นตอน สิบห้า นาทีเท่านั้น ขั้นตอนแรกนะคะ ทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาด ดึงแผ่นมาร์กชั้นแรกออกมา ขั้นตอนที่สอง นำชั้นที่สองหรือชั้นกลาง แปะลงบริเวณใบหน้า แล้วจึงค่อยๆลอกแผ่นกระดาษชั้นที่สามออก และใช้ปลายนิ้วค่อยๆกดลงเบาๆ เพื่อเพิ่มความกระชับของแผ่นมาร์ก แล้วทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที จึงดึงออกโดยไม่จำเป็นต้องล้างหน้า จะสังเกตเห็นได้เลยค่ะว่าเกาะหน้าดีมาก แปะแล้วแนบสนิทไปกับหน้า ทำให้เวลาเรามาร์กหน้า แล้วจะอ่านแมกกาซีน หรือจะคุยโทรศัพท์ไปด้วย ก็ไม่กลัวว่ามาร์กจะหลุด และสารออกฤทธิ์ที่อยู่ในแผ่นมาร์กนี้ มันซึมเข้าสู่หน้าได้ดีและลึก และผลลัพธ์หลังใช้ก็รู้สึกได้ทันทีค่ะ ว่าหน้าใสขึ้น หลังจากมาร์กแล้วรู้สึกสดชื่น หน้าชุ่มชื่นดูกระจ่างใสสุดๆ และด้วยสูตรลับเฉพาะนี้ของ sunmask จึงช่วยกระตุ้น ฟื้นฟู และซ่อมแซมเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ ชะลอและปกป้องเซลล์ผิวที่ถูกทำลาย ลดเลือนริ้วรอยล่องลึก รอยแผลเป็นและหลุมสิว ผิวชุ่มชื่นไม่แห้งกร้านดูอิ่มน้ำ ลดเลือนฝ้าจุดด่างดำ รอยแดงจากรังสี ยู วี ทำให้ผิวขาวกระจ่างใส กระชับรูขุมขน ให้ผิวหน้ากระชับเรียบเนียน และดูอ่อนเยาว์ ลดสิวและสิ่งอุดตัน ดูแลปัญหาสิวทุกชนิด และที่สำคัญให้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกับการทำเลเซอร์หรือ ไอ พี แอล หรือบางครั้งเห็นผลเร็วกว่าคอลลาเจน และสารในกลุ่ม antioxidant และเช่นเคยกับนโยบายของบริษัท Starsunshine กับธุรกิจขายตรงในราคาขายส่ง ของดีราคาประหยัดสุดๆ ของคุณภาพระดับเคาน์เตอร์แบรนด์ กับราคาที่คุณก็เป็นเจ้าของได้ sunmask หนึ่งกล่องมีสี่ซองใช้ได้หนึ่งเดือนราคาปกติกล่องละ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาท พิเศษสุดๆ ซื้อ sunmask สามกล่อง แถมฟรีทันทีหนึ่งกล่องในราคา สี่พันหกร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น สินค้าพรีเมียมราคาประหยัด ซื้อก่อนมีสิทธิ์ก่อนสวยก่อนนะคะ